พลังงานโซลาร์เซลล์ประเทศไทย ทำไมยังไม่ไปไหน นโยบาย Net Metering เป็นนโยบายสำคัญที่จูงใจให้ประชาชนติดโซลาร์รูฟท็อป ซึ่งจะช่วยลดปัญหาโลกร้อน พร้อมไปกับการลดภาระค่าไฟอีกด้วย ในหลายประเทศเริ่มใช้ Net Metering กันแพร่หลายมากขึ้น เช่นในรัสเซีย อินเดีย โรมาเนีย โบลิเวีย อินโดนีเซีย และมาเลเซีย แต่นโยบาย Net Metering ของไทยกลับยังไม่ไปไหน ที่ผ่านมาประเทศไทยโดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ ได้จัดทำโครงการการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ติดตั้งบนหลังคาสำหรับภาคประชาชน ประเภทบ้านที่อยู่อาศัย เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย และสามารถนำส่วนที่เหลือมาขายเข้าระบบได้ โดยเป็นส่วนหนึ่งในมาตรการลดการพึ่งพาการผลิตไฟฟ้าด้วยเชื้อเพลิงฟอสซิล แต่หากไปดูในระเบียบและประกาศรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับภาคประชาชนในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา กกพ.กำหนดเป้าหมายการจัดหาไฟฟ้าจากโซลาร์ภาคประชาชนในปริมาณที่น้อยมาก และไม่สร้างแรงจูงใจให้ประชาชนเข้าร่วมโครงการโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กกพ.ประกาศรับซื้อโซลาร์ภาคประชาชนในพื้นที่การไฟฟ้านครหลวง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รวมกันทั้งประเทศเพียง หนึ่งร้อย เมกะวัตต์เท่านั้น ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรับลดการรับซื้อจากทั้งประเทศลงครึ่งหนึ่ง เหลือเพียงเป็น ห้าสิบ เมกะวัตต์ และที่น่าประหลาดใจคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรับลดการรับซื้อลงเหลือเพียงเป็น สิบ เมกะวัตต์เท่านั้น และล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลับมารับซื้อเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบ เมกะวัตต์ การประกาศรับซื้อไฟจากโซลาร์ภาคประชาชนที่ไม่เคยเกิน หนึ่งร้อย เมกะวัตต์นี้ เป็นตัวเลขรับซื้อที่ต่ำมาก เมื่อไปเทียบกับแผนปริมาณรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ สองพันหกร้อยสามสิบสอง เมกะวัตต์ ที่ระบุไว้ในแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย ในช่วงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ฉบับปรับปรุงเพิ่มเติมครั้งที่สองหรือเพื่อให้เห็นภาพชัดยิ่งขึ้น คือ กกพ.ให้โควต้าประชาชนทั้งประเทศที่มีอยู่ ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือน ร่วมผลิตและขายไฟเพียงหนึ่งสนามบาสเท่านั้น ในขณะที่สัดส่วนการผลิตโดยรัฐและสัมปทานเท่ากับหนึ่งสนามฟุตบอล นอกจากนี้ยังมีประเด็นด้านราคาของการรับซื้อ คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กกพ.กำหนดรับซื้อไฟจากประชาชนในราคา สองจุดสองศูนย์ บาทต่อหน่วย ในขณะที่รับซื้อจากโซลาร์ฟาร์ม สองจุดแปดสาม บาทต่อหน่วย และยิ่งไปกว่านั้น ราคารับซื้อนี้ต่ำกว่าราคาที่ประชาชนต้องจ่ายค่าไฟที่ สี่ บาทต่อหน่วย ซึ่งไม่จูงใจให้คนติดแผงโซลาร์เซลล์ อีกทั้งในสัญญาระยะเวลารับซื้อไฟฟ้าสำหรับประชาชนระบุไว้เพียง สิบ ปี ซึ่งน้อยกว่าสัญญาในกลุ่มอื่น เช่น โซลาร์ฟาร์ม และโรงไฟฟ้าอื่นๆ ที่ได้สัญญายาวถึง ยี่สิบห้า ปี มาตรการที่ไม่จูงใจและนโยบายที่ไม่แฟร์ทำให้พลังงานโซลาร์ไทยไม่ไปไหน จะพาพลังงานโซลาร์ประเทศไทยให้ไปต่อ ต้องกำหนดราคาให้เป็นธรรมและเปิดให้มีการคิดค่าไฟแบบ Net Metering เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีบทบาทเป็นผู้ผลิตหรือ Prosumer แทนการเป็นผู้บริโภค